สวัสดีครับพบกับเอ็มช่อง Sansuk แปดเก้า นะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมหัวเสือหลวงปู่บุญมาโชติธมฺโมนะครับผม วัดเขาแก้วนั่นเองนะนะฮะเป็นพยัคฆ์มหาบารมีสองนั่นเองนะหรือว่าหัวเสือสองนั่นเองนะครับ มา ดูที่กล่องก่อนนะครับลักษณะของกล่อง จะเป็นแบบนี้นะครับมีลายกนกนะครับรองลงมาเป็นตัวหนังสือเป็นหน้าเสือ เป็นชื่อของหลวงปู่นะครับแล้วก็สำนักสงฆ์นะฮะวัดเขาแก้วทองนะฮะ นี่ฮะด้านหลัง อ่าด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะฮะ อันนี้ต้องขออภัยติดชื่อผมอยู่นะฮะ อ่า นะฮะ เรามาชมด้านในกันเลยนะครับ นี่ด้านในเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะครับ เนื้อเงินเนี่ยจะแบ่งออกมาทั้งหมดสี่สีนะฮะการลงยาไม่เหมือนกันมีสี่แบบนั่นเองนะครับอ่าที่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเหรียญของหลวงปู่บุญมาเนี่ยจะถูกจำกัดในการสร้างนะครับ หัวเสือรุ่นนี้นะครับสร้างแค่หกสิบเก้าลังนะครับฟังไม่ผิดครับหกสิบเก้าลัง รวมทั้งหมด หกพันเก้าร้อย เหรียญ ไม่รวมชุดกรรมการนะครับ อ่าถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะครับ สร้างน้อย ราคาสูงนะครับน่าเก็บสะสมครับผมมาผมจะพาไปชมนะฮะในลักษณะของ ความสวยงามนะครับ นี่ นะฮะเราให้ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะฮะในลักษณะการจำนะฮะถ้าหาก ไม่มี ลงยานะครับ ให้ดูตำหนิตรงไหนนะครับมาเรามาชมกันเลย ถ้าหากไม่มีลงยานะครับตำตำหนิแรกเลยฮะที่เราจะต้องดูนะฮะจุดสังเกตและจุดสำคัญที่เราต้องดูนะฮะ นี่มองทะลุลงไป จาก ยาแดงนะฮะจะมีเหมือนลักษณะเป็นขนของเสือนั่นเองนะครับ เนื้อจะไม่ได้เรียบนะฮะเนื้อจะไม่ได้เรียบนะฮะเรามาดูที่แววตา ถ้ามองทะลุลึกลงไปเนี่ย จะเป็นเม็ดไข่ปลาวงกลมตัวโตเลยนะฮะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องของหนวดเสือเนี่ยจะค่อนข้างสูง นี่ เนี่ยนี่เรามาดูที่ฟัน นี่ครับ เรามาดูที่ฟันของเสือนะฮะ จะค่อนข้างคมเลยทีเดียว ถ้าดูจากฟันและเขี้ยวนะฮะ ฟันล่าง เนี่ยฟันล่างเราจะเห็นได้ชัดนะฮะในเรื่องของความคม นะฮะ ดูลิ้นนะฮะ ลิ้นจะขึ้นเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีลิ้นไก่ด้วย อ่าถ้าไม่ใช่นี่ผมขออภัยนะฮะ นะดูความคมนะฮะ นี่ ตรงเขี้ยวนะฮะ จะคมเหมือนกระบี่เลยนะฮะ นี่ฮะ แหลมคมมากนะฮะ ในลักษณะของการจำนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มองทะลุยาแดงลงไปเนี่ยจะมี เส้นขนนะครับ นะฮะรายละเอียดในการแกะนะฮะ จะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นะฮะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เรามาดู ด้านหลังมันดีกว่า ด้านหลังเนี่ย จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับผม นะฮะ สลักงองูนะครับ ก็คือเป็นเนื้อเงิน แล้วก็เป็นโค้ดหน้าเสือนั่นเองนะฮะ หมายเลขโค้ดก็จะอยู่ด้านขวามือของท่านผู้ชมนั่นเอง คือ สี่สิบหก นะครับ มาเรามาชมรายละเอียดนะฮะ ด้านหลังจะดูยังไงตำหนิยังไงนะฮะ เรามาดูครับ ดูที่ใบหน้าหลวงปู่ก่อนนะฮะ นี่ฮะ จุดสังเกต และจุดสำคัญที่เราต้องดูนะครับ เม็ดตานั่นเอง จะค่อนข้างกลมนะฮะ แล้วก็ขอบตานะฮะ จะค่อนข้างมีมิติ ดูริมฝีปากนะครับ นี่ฮะ คมชัด นะครับ แล้วก็เส้นผมนะฮะ จะเห็นเด่นชัด แล้วก็ตำหนินะฮะ ให้ดูตำหนิของบล็อก ก็คือที่คิ้วซ้าย ของหลวงปู่ก็คือขวามือของเรานั่นเองนะฮะ จะมีเส้นนะฮะวิ่งตั้งแต่ ที่ดั้งจมูกขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปถึง บริเวณหน้าผาก เห็นไหมฮะ จะมีเส้นตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้คือตำหนิของบล็อกนะฮะ เรามาดูโค้ดกัน โค้ดจะเป็นแบบนี้นะฮะ ลักษณะเป็นเลเซอร์นะฮะ ไม่ใช่เป็นโค้ดตอกนะครับ งองูก็คือเนื้อเงินนะครับ ที่เป็นตัวย่อนะฮะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของอ่าด้านหลังพื้นเหรียญเนี่ย จะมีเส้น นะฮะ ยาวๆนะครับ เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะฮะ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะพิมพ์ชื่อหลวงปู่บุญมาโชติธมฺโมนะครับ อ่า เนี่ยสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะฮะ แล้วก็ให้ดูตำหนิอีกจุดหนึ่งนะฮะ ตำหนิบล็อกนะฮะ ก็คือตรง สอเสือสำนักเนี่ยฮะ จะมีเส้นวิ่ง เห็นไหม วิ่งไปซ้ายมือนิดนึงนะฮะ ลักษณะเหมือนแมวข่วนนะครับ นี่ฮะ จุดสำคัญเลยนะฮะ ด้านล่างนะฮะ พิมพ์ว่ารุ่นสอง นะครับ ชัดเจนนะครับ อ่าเรามาดูตัวตัดกันนะฮะมองด้านหน้าแล้วก็พลิกมานะฮะปุ๊บจะเห็นนะฮะ นี่เป็นรอยขีดแบบนี้เลยนะฮะ เป็นเส้นเส้นรอยตัดนั่นเองนะครับ แสงมันสะท้อนไปนิดนึงนะครับ นะฮะยังไงก็มีรอยตัดอยู่ดีนะครับ พยัคฆ์มหาบารมีสองนะครับหลวงปู่บุญมานะครับนะช่อง Sansuk89 ก็มีรายละเอียดมาเพียงเท่านี้นะครับ และถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะถ้าหากชอบคลิปนี้นะช่อง Sansuk89 ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ